นะคะไม่ใช่แม่หันอากาศดอเด็ก
ใช่ครับอันเส ใช่ครับนะ
เออเพราะตอนหลังๆเนี่ยเป็นอัดเสหมดเลยเห็นไหมอาจารย์อันนี้อัดเส
อ่าอันอันนี้ผิดอันนี้น่าจะผิดนะฮะอันเส
อ่า
ก็อย่างที่บอกนะลายลายมืออันนี้น่าน่าจะผิดละนะครับอืม
ค่ะ ค่ะ อ่า
ครับ
ให้รู้กันเป็นความรู้กันนะคะ
ใช่ครับเป็นความรู้ครับอืม
อ่าบ้านณปัจจุบันยังคงมีมีมีสิ่งเหล่านี้อยู่ที่จั่วบ้านแต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกคือเราไม่จำเป็นจะต้องรู้หรือว่าจำทั้งหมดนะคะแต่ว่าให้รู้ไว้คร่าวๆรายละเอียดถ้าต้องการติดตามอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวก็ใครที่ใช้คอมพิวเตอร์อยู่ใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ก็เข้าไปดูได้ที่
อืม
Google นะคะ
Google Google เนี่ยอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เข้าเดือยเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยมีแล้วเอาไม้มาชนกันแล้วแล้วก็เอาเครื่องลมยิงใช่ไหมฮะ
อืม อือฮึ
แต่ว่าโบราณเนี่ยการต่อไม้อะไรอย่างนี้ยังเป็นถือว่าเป็นเป็นเสน่ห์ก็
อืม
อันนี้จะดูได้แต่แถวอยุธยาอ่างทองยังใช้วิธีนี้อยู่นะ
ค่ะ บ้านโบราณใช่ไหมอาจารย์อืม
บ้านโบราณนะฮะเนี่ยต่อไม้ด้วยวิธีวิธีบากครึ่งหนึ่งนะบากแบบนี้สำหรับรับแรงลม
ค่ะค่ะ อ๋อดิฉันเคยเห็นเคยเห็นอ่าเคยเห็นอาจารย์
เคยเห็นใช่ไหมฮะ จะบอกว่าเคยเห็นเนี่ยเขาบอกอายุมากนะเนี่ยถ้าเคยเห็นนะ
ไปตามวังเก่าๆก็เห็นแล้วอาจารย์
อ๋อวางวังอ๋อเป็นเด็กวังอ่ะโอ้โห
เออแหมไปเยี่ยมชมวังที่นู่นที่นี่เราก็เห็นอยู่เออ
ไปตำวัง อืมเยี่ยมชมวังเก่าๆวัดเก่าๆเห็นเห็นประมาณนี้แหละ
ค่ะ
เขา คือเนื่องจากโบราณนั้นไม่มีไม่มีวิธีเชื่อมไง
ค่ะ
อ่าก็ต้องใช้น็อตแล้วเหล็กดามเพลทมันก็ไม่มีก็ต้องใช้ไม้ดามนะฮะอันนี้ไหนๆก็ไหนๆเป็นความรู้แบบโบราณโบราณวันนี้ก็คือ
อ่า ค่ะ
เอาอันนี้
พวกประเภทตอกลิ่มยัดลิ่มเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอาจารย์
อ่าอ่าอ่า ถ้าใครไปอุทยานรสองจะเห็นว่าบ้านนั้นใช้ตอกลิ่มเอา
ค่ะ อันนั้นก็เคยไปอืม
อ่าไปเคยไปใช่ไหมตอกลิ่มคือลิ่มเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเป็นเมื่อก่อนไม่มีเหล็กไงไม่มีตะปูไม่มีอะไรก็ใช้ตอกลิ่มนะ
ค่ะ ค่ะปันเอ่อเขาเรียกว่าภูมิปัญญาแบบโบราณเนี่ยโอ้โหแบบสุดยอดนะอาจารย์
เนี่ย โบราณโบราณเนี่ยครับ เนี่ยคือทั้งบนเนี่ยเวลานี้เราก็ใช้เพลทเหล็กดามสองข้างล่างนะแต่ภูมิปัญญาโบราณหยักเอาไว้เพื่อรับเกี่ยวไว้เนี่ย
อืม อือฮึ
โอ้ดึงไม่ออกเนี่ยถ้างั้นเนี่ยเราก็ร้อยอ่าร้อยลิ่มด้วยนะร้อยลิ่มไปนะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวบอกเบอร์โทรศัพท์คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ต้องการจะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามในรายการสดๆนะคะท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบ้านได้ทั้งคุณผู้ฟังทางวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็คุณผู้ชมที่ชมผ่านทางสถานีข่าว rawangpaiนะคะเรียนเชิญได้เลยหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นหน้าจออยู่ตอนนี้แล้วนะคะ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ ถึง หก นะคะ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ ถึง หก นะคะมีคุณผู้ฟังที่เคยโทรศัพท์เข้ามาในรายการฟังจากวิทยุเนี่ยบอกว่าเอ๊ะ ทางสถานีข่าว rawangpaiเราออกช่องไหนนะคะวันนี้มีแจ้งให้ทราบแล้วนะคะถ้าสมมุติว่า คุณผู้ฟังหรือว่าคุณผู้ชมที่ชมผ่านทางอินเทอร์เน็ตที่เว็บไซต์ rawangpai ดอท คอม เนี่ยถ้าจะดูผ่านทีวีนะคะต้องเป็น C band นะคะเป็นเคเบิลนะคะเป็นดาวเทียม C band ที่ Big โฟร์ นะคะอยู่ที่ช่อง สิบหก นะคะ Big โฟร์ อยู่ช่อง สิบหก และส่วนของ พี เอส ไอ อยู่ที่ช่อง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ พี เอส ไอ อยู่ที่ช่อง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะแต่ถ้าหากว่าใครมีสมาร์ทโฟนนะคะสามารถ ดาวน์โหลดได้ที่แอปของ nation mobile dot com Nation Mobi แล้วกันนะคะ จะได้สะกดง่ายนะคะ Nation M O B I นะคะ nation mobi dot com นะคะ ก็สามารถไปโหลดแอปได้ที่นั่นก็สามารถรับชมได้ในเวลาเดียวกันนะคะ ส่วนเครือข่ายของเราที่จะได้พูดคุยกันนะคะ ก็จะมีทั้ง Facebook แล้วก็ Twitter นะคะ Facebook ที่เครือข่ายระวังภัยนะคะก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นที่ Twitter แอดระวังภัยได้เช่นเดียวกัน อีกช่องทางหนึ่งก็คือเว็บไซต์ของรายการเรา
ใช่ครับ
คุยเฟื่องเรื่องบ้านเป็นภาษาไทยติดกันเลยนะคะ
อืมเป็น
อืม
Facebook
ค่ะ
เป็น Facebook นะฮะก็ก็คุยได้นะ
ค่ะ ค่ะสายแรกมาจากต่างจังหวัดไกลเลยค่ะอาจารย์จากลพบุรีคุณก้อยค่ะ
ครับ ครับ
คุณก้อยสวัสดีค่ะ คุณก้อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
เอออยากจะถามอาจารย์หน่อยนะคะ เรื่องรั้วนะคะ
อือหือ
คือรั้วมันเอ็นออกเป็นนิดนึงอะค่ะ แล้วก็จะมีรอยร้าวแบบตรงๆนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่รอยร้าว
อืม
เฉียงๆเป็นเส้นตรงลงมาระหว่างอิฐบล็อกกับอิฐบล็อกนะคะ
ค่ะ อืมสักประมาณเท่าไหร่ได้ค่ะคุณก้อย
อืม
คือมันมันจะยาวลงมาแต่ยังไม่ทันถึงพื้นนะคะ
อืม ค่ะ จากด้านบนบนสุดของรั้วเลยป่ะคะ
ค่ะจากด้านบนสุดจากด้านบนลงล่างค่ะ
บนลงล่างเลย
รั้วเป็นอิฐบล็อกหรือไงฮะ
ค่ะ ระหว่างอิฐบล็อกกับอิฐบล็อกอะค่ะ
คุณก้อยดูผ่านทีวีใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะค่ะ
รอยรอยร้าวที่ปรากฏที่เป็นรอยร้าวทางนอนหรือทางดิ่งทางตรง
อ่ะ
ทางทางตรงเลยค่ะตรง
ตรงลงมาอาจารย์
แต่ทีนี้บ้านเราถมขึ้นมาประมาณสักเจ็ดสิบเซนนะคะ
อืม อืม
ที่เราตอนนั้นเคยเคยฟังอาจารย์ว่าให้ทำกำแพง
อืม
กำแพงคู่อะ
อืม
ทำยังไงคะแล้วแบบที่ดึงสเตย์ไว้อะค่ะ
อืม
อืมอืมแฟนตัวจริงอ่า
อื ม
คุณก้อยเห็นภาพในทีวีที่อาจารย์สเก็ตให้ดูใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ
อ่ารอยร้าวลักษณะนี้เนาะ
ค่ะมันเป็นเส้นตรงเลยไม่มีหยักเลยเส้นตรงดิ่ง
ค่ะ
อืมยิ่งยิ่งเส้นตรงนี้
เลย
สิ้นสิ้นตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะอาจารย์
สบายเลย อ่าโพลียูรีเทนเลยเพราะว่ารั้วเนี่ยเป็นรั้วอิฐบล็อกอะนะ เวลามีดินมีการไหวตัวบ้างนิดหน่อยนะพยายามใช้ใช้โพลียูรีเทนอ่ะดีที่สุด
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะแล้วถ้าเป็นคานร้าวด้วยนะคะ
เอ่อถ้าคานแล้วถ้า
คานบนคานบนนะคะ
ถ้า เอ่อสมมุติตรงนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
อ่าคานทับหลังอันนี้โพลียูรีเทนดีที่สุด เพราะว่ามันมี
โพลีด้วยใช่ไหมคะ
มีการให้ตัวมันไม่เหมือนบ้านมีอะไรทับบนไง
อืม
โพลียูรีเทนมาอัดแล้วก็ทาสีทับได้
ค่ะแล้ว แล้วถ้าดึงสเตย์ไว้นี่เราจะใช้อะไรดึงได้คะเหล็กหรือว่าสลิง
อืม อืมคือคือเดี๋ยวผมให้ให้ให้ดูถ้าถ้า stay คือเวลานี้มันเอ็นไปสักถึงยี่สิบเซนไหม
ยังค่ะมันไม่ถึงยังไม่ถึงฝ่ามือเลยค่ะ
อืมอืม
อืมหน่อยเดียว อืม
หน่อยเดียวค่ะแต่ที่เราอยาก
อืม
ค่ะ
จะทำไว้ก่อนนะกลัวจะไปทับบ้านเขา
อ่า จะได้ทำทีเดียวอะไรทำนองนั้นใช่ไหมคะ
อืม คือคือดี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 ที่สุดถ้าตอนตอนนี้นะยอมให้เกะกะเกะกะบ้านหน่อยนะนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เอ่อก็คือใช้สลิงอะสลิง ยึดกับเสานะ
อ๋อต้องทำเสาแล้วก็ทำสลิงยึด
เออ คือคือเสารั้วมันมีอยู่แล้วแหละ
เสารั้วเดิม
เสารั้วเดิมเรามีอยู่แล้วแต่ยึดที่ตรงเสาเสา
ค่ะค่ะ
เอ่อเราไม่ต้องยึดทุกเสาก็ได้คือเวลานี้มันยังไม่เอ็นมากแต่ว่าต้องอันนี้ต้องติดเขาเรียกว่าไอ้ turnbuckle หรือหรือเกลียวเร่ง
อ๋อทำเกลียวเร่ง
อืม เกลียวเร่งนะฮะคือตรงนี้ตอกสมอบกนะวิธีนี้อ่าพื้นที่ระหว่างรั้วกับบ้านมีมีพื้นที่สักสองเมตรไหมครับ ถึงไหม
มี ไม่ถึงประมาณเมตรหนึ่งแต่ว่าอีก อีกประมาณเมตรเมตรกว่าๆนะคะ
อ่าเอาคือเอาให้ยันเกเลยเอาแปดสิบเซนนะ เพราะว่าสลิงนี่มันสามารถดึงได้อยู่แล้วแปดสิบเซน
ค่ะ
สมมุติแปดสิบเซนเนี่ยแต่ว่าต้องมีสมอบกนะตรงนี้นะสมอบกอาจจะเป็นเหล็กข้ออ้อยตอกลงไปอะไรก็ได้นะฮะ
อ๋อ
รั้งเอาไว้คือวิธีนี้ถูกสุดแล้วถ้าเกิดเราต้องไป เราไปทำวิธีอื่นมันจะแพง
อืม
ค่ะแล้วเราเราแล้วถ้าเกิดอนาคตแต่งหน้าที่ว่าตอนนั้นอาจารย์เคยบอกว่าให้ทำกำแพง กำแพงเสริมข้างล่างอีกกำแพงหนึ่งหมายความยังไงคะ
อือฮึอ๋อไม่หมายถึงกำแพงดินก็เป็นอย่างนี้หมายถึงว่าอ่าตรงเนี้ยอ่าเป็นกำแพงดินนะกันดินอันนี้ข้างบนนี่คือรั้วนะฮะข้างบนนี่รั้วอันอันนี้กำแพงกันดิน
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่าและแล้วแล้วบ้านเราสมมติว่าบ้านเราอยู่แถวนี้แล้วกันนะประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย อันนี้คือกำแพงกันดินไม่ให้ดินไหลไปข้างเพื่อนบ้าน
ค่ะ
อืม
อืมอันนี้คือกำแพงกันดิน เนื่องจากว่ารั้วตอนนี้เรามีอยู่แล้วรั้วมันเอ็นเท่านั้นเองผมเชื่อว่าข้างล่างดิน
ค่ะ
ดินเราสูงกว่า ข้างบ้านหรือไงฮะ
ค่ะดินเราสูงกว่าข้างบ้านก็ประมาณสัก
อืม
เกือบเจ็ดสิบเซนนะหกสิบเจ็ดสิบเซนนะคะ
อืม
เยอะเหมือนกันนะอาจารย์
แต่ถือถือถือว่าเยอะเลยแหละนะฮะก็คือเพื่อเพื่อนบ้านเนี่ยอยู่แถวแถวนี้แล้วเราอยู่สูงกับเพื่อนบ้านประมาณเจ็ดสิบเซนใช่ไหม
ฮ่าฮ่า ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยตรงตรงเนี้ยที่บอกว่าอ่าทำเป็นกับ
ประมาณสักสี่อิฐบล็อกเกือบเกือบสี่อิฐบล็อกอ่ะมันก็ประมาณเจ็ด
ถ้าสี่บล็อกก็ประมาณแปดสิบเซน
อืม
ค่ะ
อืมก็บ้านบ้านเราคงคงปลูกอยู่แถวประมาณนี้
ค่ะ
อ่าประมาณนี้นะ
ก็จะห่างจากบ้านเพื่อนบ้านประมาณเกือบสองเมตรอ่ะ
ใช่ครับ ครับคือระยะแปดสิบเซนเนี่ยรู้ว่ามีโอกาสที่จะไหลไปทางเพื่อนบ้านก็อย่างที่บอกนะครับตอกสเตย์อย่างนี้เลย
อืม อืม
รั้ง นะ ไม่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 ฉะนั้นมันจะเอ็นไปทางบ้านเพื่อนบ้าน
ค่ะตอบ ไม่ถ้าเกิดเราเราแบบจะทำแบบถาวรคือให้ คือเราไม่ต้องทุบอันเก่านะไม่ต้องทุบกำแพงเก่าออกนะคะแต่ว่าที่ ที่ตอนนั้นอาจารย์บอกว่าให้ทำ คล้ายๆว่าให้ขุดดินลงไปแล้วก็ให้
อ่า ใจใจแกคงอยากทำแบบนั้นอาจารย์
อืมนี่นี่ครับ
ให้ก่ออิฐบล็อกขึ้นแล้วก็ให้เอาเอาดินยัดแล้วก็เอาปูนเทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เออ
อืม
อ่า
เนี่ยทำทำแบบตรงนี้เลยกำแพงกันดิน ทำ
เนี่ย
อ๋อข้างล่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับดินจะได้ไม่ไหลไปเพื่อนบ้านแต่แต่ถ้าเป็นไหนๆตรงนี้เราอยากจะทำถาวรก็ งั้นทำสเตย์ยึดซะตรงนี้เลยตรงนี้ได้
อืมแล้วกำแพงกันดินต้องทำไหมคะอาจารย์
ทำทำเพราะว่ามันจะได้ไม่ไหลไม่ไม่ได้ไปไหลไป
ทำด้วยสองอย่าง ค่ะ
แล้วเราจะต้องขุดลงไปลึกขนาดไหนคะดิน
อาจจะ ความจริงต้องแปดประมาณอ่าได้ได้ดีที่สุดคือประมาณเมตรหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ดินระหว่างเพื่อนกับเรานี่ห่างกันแปดสิบใช่ไหมฮะ
กำแพงดิน ค่ะ
แทนที่จะเป็นสี่ก้อนก็ขุดลงไปห้าก้อน
อ๋อ
อ่าแล้วเอาดินยัดตรงกลางก็ได้นะฮะ
เอาดินยัดแล้วก็เอาปูนทบข้างบนใช่ไหมคะ
ใช่ครับนะ ใช่ครับทำทำถ้างั้นทำล็อกสองชั้นเลยแล้วดินยัดตรงกลางไป
อ๋อให้
อืมเป็น ก็ก็เหมือนมีเขื่อนสองชั้นน่ะครับ
อ๋อค่ะค่ะเอาอิฐบล็อกเอาอิฐบล็อกโดยโดยที่เราไม่ต้องไม่ต้องเสริมเสาไม่ต้องเสริมอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับนะ
เอาอิฐบล็อกเรียงเรียงเรียงไปเลยแล้วก็ก่อแบบ
อ่า ใช่ครับ
แล้วก็ค่อยอ๋อค่ะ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 
นะวิธีนี้เป็นวิธีที่ใช้ตังค์น้อยหน่อย
อืม ค่ะ
อืม
ครับ
เพราะ <laughs> ตกลงช่างตอนแรกเขาช่างเขาจะแนะนำให้ทำใหม่หมดเลยอ่ะมันก็แพง
โอ้อย่าเสียดายเสียดาย
อืม
<laughs> ทีนี้ ไม่นัดกันแล้วอ่ะคือมาคิดดูไอ้วันนั้นฟังอาจารย์พูดอย่างนี้มันจะ
ค่ะ
อืม
ใช้เงินน้อยหน่อยโอ้โหนั่นเงินก็
ได้ครับ
เยอะเกือบแสน
ช่าง
คือตังตังมีแต่เก็บไว้
เป็นเพราะว่าช่างเขาคิดว่าทำแบบนั้นทำใหม่เลยง่ายกว่าป่ะอาจารย์
เออค่ะ
เออใช่ครับช่างทุกคนก็คิดว่าทำใหม่ง่ายกว่าแต่วิธีนี้ไม่ได้ยากนะวิธีนี้ไม่ได้ยากขุดคืออย่าไปขุดบนก็ขุดล่างไปแล้วก็เอาเอาเอาไปเทไปใส่ไว้ข้างล่างไปครับนะ
ค่ะ เขาอาจจะไม่ทันได้คิดว่ามันมีวิธีที่
อ๋อ
แต่วิธีอ่าก็
ทำได้อย่างนั้นหรือเปล่าอาจารย์
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ไป คือวิธีนี้นะครับใช้ได้ใช้ตังค์น้อยหน่อยครับ
อ่าแล้วเราคงรั้วเดิมไว้ได้มันไม่ได้
ค่ะค่ะค่ะ
อืม
ค่ะงั้น
เสียหายเยอะแยะนะ
ไม่เสีย
แล้ว
อาจารย์
หายครับไม่เป็นไร
ต่อต่อไปมันก็ไม่มันก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะถ้าเพราะเราทำกำแพงกั้นไว้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ใช่ไม่มีปัญหาสบาย
อืม ทำสองอย่างเลย
อ๋อค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ทั้งดึงไว้แล้วก็กำแพงใต้ดิน
ทั้งดึงไว้แล้วก็ทำกำแพงข้างล่างกั้น
ใช่
ใช
ใช่
ไว้อ๋อ
่
ก็อยู่อีกสักสองร้อยปีก็เหลือเฟือแล้ว
ค่ะ
ทำเสร็จก็เหลือ
อ๋อค่ะค่ะค่ะขอบคุณ
นะ
ค่ะ
มากนะคะ
น
เรียบร้อยค่ะ
อาจารย์
ะขอให้
ค่ะ
ค่ะ
มีความสุขนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นะ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะอืม
เดี๋ยวผมเซ็นให้อยู่สองร้อยปีหนูนาด้วยเซ็นรับรองร่วมกัน นะ
อ่ะก่อนที่จะไปพักนะคะเดี๋ยวแจ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้หน่อยนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังผ่านวิทยุนะคะไม่ได้เห็นหน้าจอตลอดเวลาเนี่ยศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ หกนะคะศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ หกเดี๋ยวจะกลับมารับสายในช่วงที่สองของรายการทุกคำถามเรื่องของบ้านอาจารย์สำเริงตอบได้สักครู่กลับมาค่ะ